อ่าอันนี้ไม่ได้มาหลังจากไม่ได้มานานวันแรกฮะ เลี้ยงข้าวเด็กๆไปเร็วกินข้าวแล้วเด็กๆ อ่า มาไล่แล้วเปล่าไม่รู้ กินข้าวเพิ่มมามาเอง อิ่มแล้วมั้งดู เด็กๆก็ยังกลัวอยู่ฮะ อ่า เดี๋ยวไปไล่กัดกัน มันเป็นสิ่งไม่ดี นี่มา อ่าอย่าไปไล่กัดกันนะ มามากินข้าวมา เดี๋ยวมากินข้าวเร็วมา อันนี้ก็ได้กินข้าวนะฮะ แต่หิวเขายังไม่คุ้นเคย นะฮะต้องซูมมา มันน่าจะหิวข้าวมาก ช่วงนั้นไม่รู้มีคนมาให้ข้าวกินหรือเปล่าไม่รู้ อาจจะมีที่แถวนี้เลี้ยงอยู่ เรามาช่วยแบ่งเบาภาระเขา แล้วได้กินข้าว พิกัด ลาดพร้าว หนึ่งร้อยสามสิบ แยกสี่นะครับจากแยกเข้ามาประมาณสัก เจ็ดสิบเมตรฮะ นี่ก็อีกตัวอันนี้มีปลอกคอมีเจ้าของ นี่ก็เลี้ยงครับ ส่วนโน่นนี่ น่าจะไม่มีสามตัวโน่นน่าจะไม่มีเจ้าของอ่ะ นอนอยู่ตรงนี้ประจำ อิ่มกินอิ่มเลยอ่าโอเคฮะแค่นี้ก่อนนะครับ